ขบวน 39 นะครับ กรุงเทพ สุราษฎร์ธานี พร้อมที่จะออกจาก สถานีบางซื่อนะฮะ มีเสียงเพลงมาเรื่อยๆนะฮะร้านอาหารเปิดใกล้ๆต้องพูดกลบเสียงหน่อยหนึ่งมาแล้วครับรถ ปิดเสียงไปแล้ว อ้าวรถมาโอ้โหหยุดฮะหยุดรอ วิ่ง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  ขึ้นทันไหมขึ้นทันไหม ลืมของหรือขึ้นไม่ทัน กำลังออกมานะฮะ อ้าวขึ้นรถขึ้นรถอ้าวขึ้นแล้วครับแหมรอผู้โดยสาร เห็นอยู่ไกลๆนะฮะอ้าวทีนี้ออกได้แล้วครับ ของจริงแล้วทีนี้ กรุงเทพสุราษฎร์ธานี เสียงนุ่มๆกระหึ่มเลยนะฮะ ไปแล้ว แดวูนะ2520คันแรก ทำขบวนไปแล้ว กรุงเทพสุราษฎร์ธานี คันที่2 2127และคันที่3มองไม่ทันครับ2535นะฮะคันสุดท้าย ออกจากบางซื่อไปแล้ว ขบวน39 Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ